สุขภาพสำคัญที่สุด แต่ว่าคนเรามักจะใส่ใจสุขภาพเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมาเยือน จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราดูแลสุขภาพกันตั้งแต่วันนี้ PEA ให้ความสำคัญกับสุขภาพทั้งของประชาชนคนไทยและของพนักงาน PEA ด้วย จึงจัดโครงการ Save Your Life ใส่ใจหลอดเลือดสมอง ไปติดตามพร้อมข่าวอื่นๆที่น่าสนใจค่ะ
PEA ให้ความรู้มุ่งสู่สุขภาพที่ดี จัด Save Your Life ใส่ใจหลอดเลือดสมองอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2559 นางจุฑาพัฒน์ แก้ววัฒนบวร ผู้ช่วยผู้ว่าการ PEA เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ Save Your Life ใส่ใจหลอดเลือดสมอง ณ โรงแรม Ambassador City จอมเทียน จังหวัดชลบุรี PEA ใส่ใจสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชน จึงร่วมมือกับมูลนิธิวิจัยประสาทในพระบรมราชูปถัมภ์ดำเนินโครงการดังกล่าวตั้งแต่ปี 2557 โดยมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้และการจัดบรรยายพิเศษเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมอง เพื่อให้ประชาชนคนไทยและพนักงาน PEA ตระหนักถึงอันตรายของโรคหลอดเลือดสมองสำหรับการจัดโครงการครั้งนี้เน้นไปที่กลุ่มผู้บริหาร พนักงาน PEA และผู้ใช้ไฟรายใหญ่ ในพื้นที่ PEA เขต 1 เขต 2 และเขต 3 ภาคกลาง โดยมีผู้รับการอบรมประมาณ 200 คน จัดระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 มิถุนายน 2559 ซึ่งมีทั้งการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมอง การให้ความรู้ด้านโภชนาการ และการถามตอบปัญหาด้านสุขภาพ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ คือพันเอกนายแพทย์สามารถนิธินันท์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญศรี กิติโชติพานิชรวมทั้งให้บริการทดสอบและการประเมินผลตรวจหลอดเลือดสมองด้วยเครื่องอัลตราซาวด์ความถี่สูง